เล่นเอาช็อกไปตามๆกัน เมื่อนักแสดงหนุ่ม ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ ได้ออกมายอมรับว่าเจ้าตัวนั้นตรวจพบว่าป่วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว โดยเป็นมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 แต่นักแสดงหนุ่มดันไม่บอกใครๆ แฟนๆ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ยอมรับว่าลิ้นหัวใจรั่วและเป็นระยะสุดท้าย ต้องผ่าตัด หมอเห็นว่าร่างกายตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ นัดผ่าตัดเดือนเมษายน แต่ถ้าตอนนั้นร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ก็อาจจะเลื่อนไปอีก ต้องรอดูร่างกาย ไม่ใช่ว่าจะผ่าตอนไหนก็ได้ ซึ่งหนุ่มฟิล์มเองก็ยอมรับว่ากลัวทุกวินาที แต่ก็ใช้ชีวิตไม่ประมาท เช็คหัวใจตลอด ดูแลเรื่องการกิน ยอมรับกลัวตายตลอดเวลา รู้ข่าวตอนแรกๆก็นอนไม่หลับ คิดไปเอง คิดเยอะมาก พอผ่านไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเราเริ่มอยู่กับมันได้ Time Out ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ ให้หายดีกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงดังเดิมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ